ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิ์บุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนาจะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติชินได้ยินแต่คำเยินยอพวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลียเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจอยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจบนความทุกข์ยากของผู้คนประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรมโหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้องสมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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 
ครับสวัสดีครับ
กิโยตินบันคอ
ท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการนะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มีสาระสำคัญ สองสาม เรื่องนะฮะเป็นประจำ สองสาม เรื่อง ทำคลิปสั้นๆเพื่อไม่ให้มันยืดเยื้อนะฮะเราพบกันเป็นประจำวันนี้มีสาระที่อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องมีกลุ่มคนลุกขึ้นมาต่อต้านคัดค้านการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะฮะคือมันเป็นเรื่องที่ ตลก คือคนรักสถาบันแต่ลุกขึ้นมาคัดค้านอำนาจสถาบันนะฮะ คือการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะฮะวันนี้ผมรวบรัดพูดเร็วๆเลยนะขึ้นอยู่กับดุลพินิจ สถาบันกษัตริย์จะมีคณะองคมนตรีมีนักกฎหมายมีนักวิชาการมากมายให้คำปรึกษาหารือในการที่ กษัตริย์หรือในหลวงเนี่ย จะทำอะไรนะฮะ เขาก็มีที่ปรึกษานะฮะ การใช้อำนาจต่างๆการ ยกตัวอย่างการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก็มีที่ปรึกษาว่า ทำแล้วเนี่ยเหมาะสมไหมทำแล้วเนี่ยมีผลดีไหมต่อประเทศชาตินะ อันนี้เรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องปกติ เมื่อพระองค์ทรงพระราชทาน อภัยโทษเนี่ยนะ ก็นับว่าเป็นการใช้พระราชอำนาจของพระองค์แต่ถ้าเกิดมีใครกลุ่มคนหรือคนที่มีความคิดเนี่ยลุกขึ้นมาคัดค้านเนี่ยนะฮะอันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมีคัดมีการคัดค้านเกิดขึ้นหมายถึงคนพวกนั้นเนี่ยพยายามที่จะคัดค้านการใช้พระราชอำนาจเนี่ย ไหนบอกปากบอกว่ารักสถาบัน แต่ไปคัดค้านการใช้พระพระราชอำนาจเนี่ย มันเป็นการรักสถาบันที่ผิดหลัก มันเป็นการใช้ความคิดที่ผิดหลักไปจากคนที่มีความจงรักภักดีนะ นะตรงนี้ไปห้ามปรามท่านอย่าอย่าอย่าลดโทษให้นะอย่าพระราชทานอภัยโทษให้นะอะไรเนี่ยไปห้ามปรามท่านเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คุณเกลียดชังกันส่วนตัวแต่คุณ เริ่มที่จะ มีความคิดที่จะอาละวาดไป ก้าวก่ายการทำหน้าที่ของผู้อื่นเนี่ยนะละเมิดการทำหน้าที่ของผู้อื่นเนี่ยไอ้ตรงนี้ มันเป็นนิสัยของพวกสลิ่มพวกพันธมิตรที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองตัวเองต้องถูกอย่างเดียวเนี่ยใครจะมาคัดค้านหรือใครจะมาทำหรือมีความคิดแนวอื่นไม่ได้นี่คือสันดานของพวกพันธมิตรพวกสลิ่ม ที่มัน เป็นตัวปัญหาที่ทำให้สังคมไทยประเทศชาติเนี่ยถอยหลังทำให้ คนคนในชาติเนี่ยเกิดความเกลียดชังเกิดความแตกแยกเกิดขึ้นนี่คือพวกสลิ่มพวกพันธมิตรนะกลุ่มคนพวกนี้คือตัวการที่ทำให้ประเทศชาติเป็นแบบทุกวันนี้ ท่านผู้ฟังครับเราผ่านเรื่องนี้ อันนี้เตือนพวกคนที่พยายามลุกคิดลุกขึ้นมาคัดค้านนะฮะเตือนเอาไว้นะฮะ การที่พวกคุณจะไปคัดค้านหมายถึงการที่คุณห้ามพระองค์ใช้อำนาจนะ นะ ห้ามใช้อำนาจก็คือหน้าที่ของพระองค์เนี่ยหรือความเมตตาของพระองค์เนี่ยคุณไปห้ามพระองค์เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ไม่จงรักภักดี ปากบอกจงรักภักดีแต่ไอ้ความที่ตัวเองคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยเลยกลายเป็นคนที่ไม่จงรักภักดีนะพวกสลิ่มพวกพันธมิตรไอ้พวกกปปสทั้งหลายเนี่ยสันดานเป็นแบบนี้ทุกคน เราพูดเรื่องอื่น เราไปพูดเรื่องการ จัดตั้งรัฐบาลคณะนี้นะฮะ ผมมองดูแล้วเนี่ยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลคณะนี้เนี่ยมันเป็นความสุดสุดวิสัยจริงๆที่ประเทศไทยมันมีมีการปกครองแบบนี้ แล้วก็มีพรรคการเมืองแบบนี้ พอประชาชนเลือกเข้าไปเนี่ยการที่ประชาชนเลือกเข้าไปเนี่ยนะ จะด้วย ความพิศวาสหรือคนแนะนำให้เลือกหรือคนเขาชักจูงให้เลือกหรือคนที่รู้จักกันหรือคนสนิทกันแนะนำให้เลือกพรรคการเมืองที่เลือกเข้าไปเนี่ยนะ อันนี้มันเป็นสิทธิในการปกครองมันเป็นสิทธิของประชาชนที่เขาใช้สิทธิ์ของเขานะมันเป็นหน้าที่ เราไม่สามารถที่จะ ติเตียน ในสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนได้ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แก้ไขได้เมื่อมันเป็นแบบนี้เมื่อพรรคการเมืองแต่ละพรรคเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ คุณก็ต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ คุณจะบอกไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้คุณไม่ชอบไอ้ไอ้ตรงนี้คุณชอบเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่มันคุณคือมันต้องปล่อยให้กระบวนการของ ระบบเนี่ย มันเดินไปให้ได้ เพราะเขาเดินตามระบบ ถึงแม้ว่าไอ้ตามระบบที่เขาเดินไปเนี่ยมันจะไปขัดความรู้สึกของคุณ ปล่อยให้ระบบเขาเดินตามไปถึงแม้ว่าจะไปขัดความรู้สึกของคุณคุณต้องทำใจ อย่าดิ้น อย่าพานอย่าโกรธอย่าทำอะไรออกมาที่มัน คือคนอื่นเขาเห็นพฤติกรรมหรือหรือเขาเห็นความรู้สึกที่คุณแสดงออกมาเนี่ย ที่คุณส่อออกมาเนี่ย เขามองเห็นเลยว่าไอ้นี่เนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบเดินตามระบบ แต่เดินชอบเดินตามสันดานของตัวเอง คนเขารู้ทันทีเลยว่า มีความคิดแบบสันดานของตัวเองที่ไม่ยอมรับระบบ ถึงแม้ว่าไอ้ระบบมันไม่ดีแต่คุณก็ต้องยอมรับระบบ จะดีหรือไม่ดีมันขึ้นกับ คนไทยทั้งประเทศที่เขาเป็นเจ้าของประเทศที่เขาเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญที่รัฐธรรมนูญมันกำหนดมันสรุปกันมาแล้วว่าให้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ คุณต้องยอมรับมัน ยอมรับให้ระบบมันเดินไปข้างหน้า เมื่อวิธีการมันเป็นแบบนี้พรรคการเมืองที่เขาจับขั้วกันเป็นรัฐบาลเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ถูกใจคุณ คุณก็ต้องยอมรับ รัฐมนตรีที่ คุณเห็นแล้วเนี่ยมันอาจจะกวนส้นตีนคุณคุณก็ต้องยอมรับ รัฐมนตรีที่คุณเห็นแล้วเนี่ยไอ้นี่แม่ง เจ้าพ่อไอ้นี่แม่งมีพฤติกรรมที่เป็นอันธพาล คุณก็ต้องยอมรับ เพราะประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ โครงสร้างของมันเป็นแบบนี้ผมบอกแล้วไงในเมื่อไอ้โครงสร้างมันมาจากอำนาจแบบนี้อำนาจมันก็ต่ออำนาจมันถ่ายทอดอำนาจต่ออำนาจ อำนาจสูงสูงสูงสุดคือใครไอ้อำนาจ ที่มันต่ำลงมาคือใครคุณก็ต้องมองเห็นว่าจากระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้ลงมามันมันแผ่ อิทธิพลคุมทั้งประเทศโดยการใช้อำนาจนี่คือโครงสร้างของมันเป็นแบบนี้ คุณต้องยอมรับมัน ผมบอกแล้วว่าอะไรที่มัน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 เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคุณต้องยอมรับมัน อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วคุณเห็นเนี่ยคุณคิดจะแก้ไขเนี่ย คุณคิดจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณต้องใช้เวลา ข้อเสียมีเยอะมากเลยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยข้อเสียมีเยอะมากเลยในประเทศไทยเนี่ย ประเด็นแรกข้อเสียของมันก็คือ คุณต้องเปลี่ยนสันดานคนไทยก่อนจำให้ฟังให้ดีนะฮะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากสิ่งใดที่มันเป็นสันดานสิ่งใดที่มันเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมเนี่ยที่เขาเขาสร้างกันขึ้นมาเขา เขาอยู่ด้วยกันมาเป็นนับร้อยร้อยปีเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมโครงสร้างประเทศไทยนับร้อยปีเนี่ย มันยากที่จะแก้ไขมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงผมถามว่าคนไทยเนี่ย เขาสวมพระพระเครื่องเนี่ยบนคอกันเนี่ย คุณบางคนก็รู้ว่าไอ้นี่มันช่วยอะไรไม่ได้นี่มันอิฐนะมันหินมันปูนนะมันโลหะมันวัตถุนะมันเป็นตะกั่วมันเป็นเหล็กมันเป็นดินนะ เขาก็ยังห้อยพระแขวนกันบนคอเนี่ยมีมูลค่านับร้อยร้อยล้านบาทเนี่ยผมถามว่า คุณไปให้เขาถอดพระจากคอได้ไหม ในเมื่อคุณคุณไม่เชื่อ คุณเห็นความเจริญของอีกประเทศหนึ่งที่เขาไม่จำเป็นต้องห้อยพระกันเนี่ย แต่พอคุณเห็นคนไทยห้อยพระคุณบอกให้ถอดเถอะมันเกะกะมันหนักคอเนี่ยผมถามว่าเขาถอดออกจากคอไหม ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะอย่าตีความอย่างอื่นนะยกตัวอย่างนะ เมื่อเขาไม่ถอดออกจากคอเนี่ยแล้วคุณจะคิดไปเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือคิดจะไปล้มล้างการปกครองเนี่ยผมถามว่ามันเป็นเรื่องที่ทำง่ายไหม ผมสัมผัสกับเรื่องนี้มาเป็นสิบสิบปีเนี่ย ผมมองดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแต่มันทำได้แต่มันต้องค่อยๆทำมันต้องใช้วัฒนธรรม ที่ได้รับการพัฒนาแล้วมันคุณต้องใช้นวัตกรรมอย่างมากมายที่เอาไปแลกเปลี่ยนกับไอ้โครงสร้างเก่าๆโครงความคิดเก่าๆที่คนไทยมันน่ะสืบทอดกันมา เข้าใจไหม เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนให้อาจารย์ประวินสมศักดิ์เจียมอาจารย์ดอกเตอร์เพียงดินให้ทราบว่าพวกคุณเนี่ยทั้งสามท่านเนี่ย เรียนมาสูงๆแต่พวกคุณก็พยายามที่จะ พูดง่ายล้มเจ้า เปลี่ยนแปลงการปกครอง พานิสิตนักศึกษาอานนท์นำพาเนี่ยออกมาเปลี่ยนแปลงการปกครองลุกขึ้นมาประท้วงเนี่ยนะ คือคือผมเข้าใจเจตนานะคุณกับผมมีแนวคิดไม่แตกต่างกันแต่ผมใช้สติมากกว่าพวกคุณ ผมรู้ว่ามันทำไม่ได้ผมรู้ว่ามันได้รับความเดือดร้อนตามมาเนี่ยผมจะหยุดและผมจะมองดูว่าไอ้คนไทยเนี่ยมันมีสันดานแบบไหน มันเริ่มพัฒนาหรือยัง ถ้ามันยังไม่เริ่มพัฒนาเนี่ยผมบอกตามตรงว่าป่วยการ ป่วยการที่ไปแหกปากสอน เพราะคนพวกนี้แม่งมีอะไรที่แม่งอยู่ในหัวสมองที่แม่งแต่ละคนเนี่ยโคตรโบราณเลย นี่คือความคิดของคนไทยแม่งโคตรจะโบราณเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันป่วยการ ซึ่งเวลานี้ผมเห็นเด็กนิสิตนักศึกษาพยายามออกมาเนี่ย เด็กวานซืนที่ยังบางคนเนี่ยเพิ่งอดนมมาเนี่ย บางคนกระแดะ อยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผมถามว่าเด็กพวกนี้ไปถามพ่อแม่ดูว่าพ่อแม่ อยากล้มเจ้าไหม ไปถามเขาดูถ้าเขาตอบว่าเขาอยากล้มเจ้าเนี่ย พวกคุณเขาออกมากลางถนน พวกคุณเขาออกมาเดินกลางถนนชุมชุมนุมกลางถนนอย่าให้ทนายอานนท์จุงจมูกออกมาได้ คุณต้องใช้สติไปถามพ่อแม่คุณก่อนว่าพ่อแม่ อยากเปลี่ยนแปลงการปกครองไหมอยากล้มเจ้าไหม อยากมีอะไรดีๆแบบชาติอื่นเขาไหม ไปถามพ่อแม่คุณดูถ้าเกิดพ่อแม่คุณตอบว่าอย่าพึ่งเลยเลยลูก ทนทนกันไปก่อนเถอะลูก เดี๋ยวมันก็ดีเอง เดี๋ยวมันก็อยู่ด้วยกันได้เองเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงกันไปเองนะอันนี้เนี่ยพอจะฟังกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเตือนสติเด็กๆนิสิตนักศึกษาทุกมหาวิทยาลัยเวลานี้นะ ขอร้องเลย อย่ากระแดะออกมา อย่าซ่าเวลานี้เนี่ยเด็กๆออกไปหนีออกไปอยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านใครได้รับการดูแลช่วยเหลือ เด็กหมดอนาคตเพราะทนายอานนท์เนี่ย หลายหลายคน เรียนก็เรียนไม่จบ หมดอนาคตผมถามว่าคุณคิดกันได้อย่างไร ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงการปกครองคุณต้องรอดูว่าคนในชาติของคุณน่ะมันฉลาดหรือมันโง่เอาละวันนี้เอาแค่นี้ละสวัสดีครับ